กลับมาอีกครั้งกับคลิปแนะนำหนัง ซีรีส์ที่ทางเราจะป้ายยาให้คุณได้ลองไปหาดูยามว่าง สำหรับวันนี้เราจะคัดเอา ห้า อันดับซีรีส์เรื่องยอดฮิต ติดกระแสกันทั่วบ้านทั่วเมือง แห่งปี สองพันยี่สิบ นี้ มาป้ายยาให้คุณผู้ชมกันค่ะ จะมีเรื่องไหนน่าดูบ้างนั้น ต้องติดตามกันในคลิปนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดโพยซีรีส์ยอดฮิตกัน ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปรับชมกันเลยค่ะ มากันที่อันดับแรกกับซีรีส์ยอดฮิตเรื่อง It's Okay to Not Be Okay เรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน ซีรีส์เรื่องนี้เรียกได้ว่าขึ้นแท่นซีรีส์ยอดฮิตในดวงใจของคุณผู้ชมหลายๆท่านกันเลยทีเดียว กับซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าสุดซึ้งแสนฟินสะกิดใจ กับเรื่องราวอาการทางจิตที่เป็นเหตุให้เกิดความรัก ซีรีส์เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต อย่างพระเอกหนุ่มมุนคังแท รับบทโดยคิมซูฮยอน พระเอกหนุ่มที่ขึ้นแท่นสามีแห่งชาติในดวงใจของสาวๆ เขาเป็นชายหนุ่มที่เหมือนได้รับพรจากพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาอันหล่อเหลา ความเฉลียวฉลาด ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และความอบอุ่นอันแสนละมุนนี้ ทำให้เขากลายเป็นหนุ่มในฝันของสาวๆ แต่ทว่าชีวิตจริงของเขากลับต้องทุ่มเท ให้กับการดูแลเอาใจใส่พี่ชาย มุนซังแท รับบทโดยโอจองเซ ที่อายุห่างกันถึง แปด ปี โดยพี่ชายของเขาป่วยเป็นออทิสติก ทำให้พระเอกของเราไม่มีเวลาให้กับความรัก หรือสนใจสาวๆคนไหน แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาเขาให้มาพบกับหญิงสาวสุดพิเศษอย่างโกมุนยอง รับบทโดยซอเยจี นางเอกสาวสุดฮอต ขวัญใจของเหล่าหนุ่มๆ เธอเป็นนักเขียนนิทานเด็กชื่อดัง ที่ความงามของเธอนั้นหาใดเปรียบไม่ได้ แต่ทว่าเธอกลับมีนิสัยเห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตัวเองแบบเต็มขั้นสุด ทั้งยังเย่อหยิ่งและหยาบคาย แถมยังเย็นชาราวกับราชินีน้ำแข็ง เธอไม่รู้จักคำว่ารักและคำว่าเจ็บปวด เนื่องจากเธอเป็นโรคต่อต้านสังคม และด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาที่นำพาทั้งสองขั้วอย่างเขาและเธอมาโคจรเจอกัน พวกเขาจะสามารถเยียวยาบาดแผลในใจของกันและกันได้หรือไม่นั้น ต้องรอติดตามกันในซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ ขอบอกเลยว่า เรื่องนี้โด่งดังมากๆ ในเรื่องของการลุกหนักของนางเอกสาว รับรองเลยว่า หากคุณได้ดู จะต้องถูกใจกับความปากตรงกับใจ ตะลุยจีบพระเอกขั้นหนักกับโมเมนต์ละลายใจของโกมุนยองแน่นอนค่ะ ต่อมากับซีรีส์อันดับที่สอง จากภาพยนตร์เกาหลีฟอร์มยักษ์ สู่ซีรีส์ยอดฮิตติดจอ อย่างเรื่อง Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง จะเป็นอย่างไรเมื่อโลกของเราถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะ จนสิ่งมีชีวิตไม่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่มีเพียงทางรอดเดียวเท่านั้น คือบนขบวนรถไฟแห่งนี้ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยมิสเตอร์วิลฟอร์ด สถานที่เดียวบนโลกที่มนุษย์ยังคงมีชีวิตรอด แต่บนรถไฟขบวนนี้ ใช่ว่าผู้โดยสารทั้งหมดจะอยู่อาศัยกันแบบกินดีอยู่ดี ซีรีส์เรื่องนี้บอกเล่าถึงความแตกต่างของชนชั้นบนรถไฟขบวนนี้ กลุ่มคนร่ำรวยที่มีเงินทองในการซื้อตั๋วเพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายบนรถไฟชั้นหนึ่ง ในขณะที่อีกกลุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานของวิลฟอร์ดก็จะได้ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมและผู้ดูแลทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกต่างๆ ในขณะที่กลุ่มคนที่ลักลอบขึ้นบนรถไฟเพื่ออยู่รอด พวกเขาจะถูกผลักดันให้ไปใช้ชีวิตในท้ายขบวน ในฐานะของผู้ใช้แรงงาน พวกเขาไม่มีทางเลือกและจำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิด อยู่อาศัยกันอย่างแออัด มีอาหารจำนวนจำกัด จนกระทั่งบางคนเลือกที่จะตายมากกว่าที่จะอยู่ต่อไปแบบไร้อนาคต เรื่องนี้มีตัวละครนำที่เป็นตัวแทนของแต่ละชนชั้นอยู่สองตัวละครหลักด้วยกัน อย่างเมลานี รับบทโดยเจนนิเฟอร์ คอนเนลลี่ เธอเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทวิลฟอร์ด นอกจากจะเป็นผู้ประกาศในเสียงตามสายของรถไฟขบวนนี้แล้ว เธอยังดูแลความเป็นไปและความเรียบร้อยของรถไฟขบวนนี้ อีกทั้งยังรายงานตรงต่อวิลฟอร์ดอีกด้วย โดยเธอต้องเผชิญกับอันเดร รับบทโดย ดาวิดดิก อดีตนายตำรวจที่ปัจจุบันอยู่ในรถไฟท้ายขบวน เขาถูกตามตัวมาเพื่อสืบคดีฆาตกรรมปริศนาที่เกิดขึ้นบนรถไฟแห่งนี้ เขาต้องสืบสวนและหาว่าใครคือคนร้ายกันแน่ เพื่อนำความสงบกลับมาสู่รถไฟ แต่ในขณะเดียวกัน เขาเองก็มีแผนการลับๆในการก่อกบฏ ในระหว่างที่เขากำลังสืบสวนคดีในรถไฟตู้ต่างๆ เขาก็ค่อยๆสะสมข้อมูลและวางแผนในการโค่นล้มอำนาจของชนชั้นปกครอง แต่ทว่าเขาก็กลับล่วงรู้ความลับของรถไฟขบวนแห่งนี้เข้าให้ด้วย เรื่องราวจะเป็นไปอย่างไร จะมีอะไรพลิกแพลงจนคุณต้องคาดไม่ถึงกันบ้างนั้น ต้องติดตามกันในซีรีส์ Snowpiercer ค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สาม อย่างเรื่อง Twelve Strong ตายไม่เป็น ซีรีส์ที่สร้างจากเรื่องจริงของ สิบสอง ทหาร ผู้กล้ารบเสี่ยงตาย พิชิตสงครามตาลีบัน ได้เวลาของอีกหนึ่งภาพยนตร์แอคชั่น สงครามฟอร์มยักษ์ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องจริง อันน่าทึ่งของปฏิบัติการรบสุดเสี่ยงตายของหน่วยรบพิเศษ กรีนเบอเรต ในหนังเรื่อง สิบสอง ตายไม่เป็น ได้บอกเล่าถึงเรื่องราว วีรกรรมของหน่วยทหารทั้ง สิบสอง นาย ที่อาสาฝ่าเข้าไปยังสมรภูมิของกองทัพศัตรูในอัฟกานิสถาน เพียงหนึ่งวันหลังจากที่เกิดเหตุวินาศกรรมถล่มตึกเวิลด์เทรด เรื่องราวของเหล่านายทหารกล้าทั้ง สิบสอง นาย กับภารกิจลับเพื่อชาติ บอกเลยว่า เรื่องนี้นอกจากที่คุณจะได้ร่วมลุ้นระทึกไปด้วยกันแล้ว ยังอัดแน่นด้วยการสร้างสรรค์ฉากแอคชั่นที่เข้มข้น ชวนบีบหัวใจ พร้อมทำให้คุณต้องตื่นตาไปกับเรื่องจริง ในการปฏิบัติการของเหล่าทหารกล้า สิบสอง นายทีมนี้ เพราะการรบในครั้งนี้ไม่เหมือนการรบในครั้งใด ด้วยข้อจำกัดของภูมิประเทศ และยุทธวิธีการทำศึกที่แยบยล ทำให้คุณต้องตกตะลึงไปกับยุทธการ การรบบนหลังม้า ฝ่าหุบเขากลางไฟสงคราม โดยซีรีส์เรื่องนี้นำทีมรบโดย ผู้พันมิตรเนลสัน รับบทโดยนักแสดงเจ้าบทบาทอย่าง คริสเฮมเวิร์ธ มาเป็นนายทหารหัวหน้าทีม ผู้นำเพื่อนๆ ฝ่าด่านสมรภูมิรบสุดโหด ใครที่ชอบสายแอคชั่น ฝ่าระห่ำการรบในสงคราม รับรองว่าเรื่องนี้ขึ้นแท่นในดวงใจเลยล่ะค่ะ อันดับที่สี่ พลาดไม่ได้กับซีรีส์เกาหลีเรื่อง The King Eternal Monarch จอมราชันบัลลังก์อมตะ ซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องราวของอีกล รับบทโดย อีมินโฮ พระเอกหนุ่มที่ขึ้นแท่นตำแหน่งสามีแห่งชาติของสาวๆ ผู้เป็นกษัตริย์แห่งจักรพรรดิรุ่นที่สามของอาณาจักรเกาหลี เหล่าประชาชนมองว่าเขาเป็นคนที่ซับซ้อน ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูดี สงบ และเป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบ แต่อย่างไรก็ตาม อีกลเป็นคนที่เงียบขรึม อ่อนไหว และไม่ชอบให้คนอื่นมาแตะต้องตัวเขา ในเรื่องนี้ พระเอกต้องพยายามที่จะปิดประตูเชื่อมโยง ระหว่างสองโลกคู่ขนาน โดยร่วมมือกันกับตำรวจนักสืบสาว จองแทอิน รับบทโดยสาวคิมโกอึน ผู้หญิงในฝันของหนุ่มๆหลายๆคน โดยเรื่องราวจะดำเนินสลับไปมากับโลกคู่ขนาน ทำให้พระเอกของเราต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในสาธารณรัฐเกาหลี เพื่อปกป้องชีวิตของผู้คนจากอันตราย คุณผู้ชมที่ชอบเรื่องราวโรแมนติก ผสมแฟนตาซีชวนฝันแล้วล่ะก็ ต้องถูกใจเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ขอบอกเลยว่า ถ้าได้ดูพระเอกมาดราชาของเรา เขาต้องฉุดหัวใจของคุณผู้ชมจนหยุดดูไม่ได้กันเลยล่ะค่ะ และในอันดับที่ห้า กับซีรีส์มาใหม่แกะกล่อง อย่างเรื่อง Warrior นั้น นักรบแห่งศรัทธา ซีรีส์แนวแอคชั่นและแฟนตาซี แม่ชีปราบมาร เรื่องราวของหญิงสาว ผู้ตายแล้วฟื้น มาพร้อมกับภารกิจ แม่ชีปราบปีศาจจากขุมนรก ของเอวา นำแสดงโดยสาวอัลบา บัพทิสตา หญิงสาวผู้เป็นกำพร้าที่เพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆ เธอเป็นเด็กพิการแขนขา สิ่งที่เธอทำได้มีเพียงนอนอยู่บนเตียง และมีแม่ชีคอยดูแล การตายของเธอนั้นยังคงเป็นปริศนา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอกลับฟื้นขึ้นมาจากความตาย และกลายเป็นคนที่เดินเหินได้เหมือนคนทั่วไป แถมเธอยังมีพลังวิเศษที่เธอไม่ได้ต้องการ ติดมาด้วยอีกต่างหาก สิ่งที่เอวาได้มานั้นคือเฮโล มีลักษณะเป็นวงแหวนกลมๆ ที่ฝังอยู่กลางหลังของเธอ ด้วยเฮโลนี้ไม่ใช่แค่เพียงสิ่งที่ส่งพลังชีวิตให้เธอ แต่มันยังให้พลังกับเธออีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังอันเหนือมนุษย์ ความสามารถในการมองเห็นปีศาจจากนรกที่ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่เธอไม่ต้องการ อีกทั้งเธอก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ศรัทธาในพระเจ้า หรือเชื่อในศาสนา เธอจึงไม่ได้มีคุณสมบัติที่เหมาะจะได้ครอบครองเฮโลนี้ และการครอบครองสิ่งนี้ก็ได้นำพาปีศาจร้ายมาตามไล่ล่าเธออีกด้วย ใครที่ชื่นชอบดูหนังแนวแอคชั่นผู้มีพลังพิเศษผสมกับเรื่องราวศาสนาและวิทยาศาสตร์แล้วล่ะก็ พลาดเรื่องนี้ไม่ได้เชียว จบไปแล้วกับ ห้า ซีรีส์ยอดฮิตแห่งปี หากคุณถูกใจเรื่องไหนชอบเรื่องใดก็อย่าลืมไปหาดูกันนะคะ รับรองเลยว่าถ้าได้ลองดูแล้วจะต้องติดงอมแงมกันเลยล่ะค่ะ และสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเรื่องราวใดมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้นก็ต้องรอติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ ถ้าคลิปของเราช่วยให้คุณได้ไอเดียและความรู้กันมากขึ้นแล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรื่องราวดีๆนี้นะคะสำหรับคลิปหน้านั้นเราจะจับกระแสและแทรกสาระอะไรให้คุณได้รับชมก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe ช่องโคตรดี ชาแนล ของพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆจากทางช่องเราค่ะ